เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยครับผมอยู่กับผมก็จะพัดนะครับผมในเกม One Piece Burning Will Serve เถื่อนนะครับผมก็โอเค ถ้าเกิดใครไม่อยากดูก็ปิดไปนะครับไม่ต้องมาดูแล้วก็ไม่ต้องมา dislike ด้วยครับผมถ้าเกิดมึงไม่ชอบนะกูก็ไม่ชอบหรอกแต่กูเล่นนะครับผมกูเข้าใจนะครับผมโอเค ก็ผมให้ เพื่อนรักของผมนะครับตะวัน Channel แหละยืมรหัสเซิร์ฟเถื่อน ไปรีวิวรอครับผมแล้วก็โอเคอันนี้ก็คือมันถ่ายเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็จะมาดูนะครับผมว่า เขาทำไว้เละขนาดไหน ซึ่งอันนี้เขาลงคลิปไปแล้วแต่ผมยังไม่ดูนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ดูคลิปเขานะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าเขาทำอะไรกับคลิปทำอะไรกับรหัสหลักผมบ้างนะครับผมก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบแชร์และก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกระทืบผมด้วยทุยไม่ใช่ ไปดูกันเลยครับผม มันทำอะไรกับรหัสผมไว้บ้าง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
お前はもう死んでいる。何？
เดี๋ยว ไอ ชื่อกู โอ้โหโคตรเฮ้ย แม่งเปลี่ยนชื่อผมไอ เปลี่ยนชื่อก่อน แล้วเนี่ย เปลี่ยนสิอ้าชิบหายไม่มีบัตรด้วย ไอ้ตะวันมึงทำอะไรรหัสกูเนี่ย โอ้โหซื้อแล้วครั้งเดียวด้วย ไอ้เพื่อนเวน โอ้โหอันนี้คือผมยังไม่ดูนะแม่งเปลี่ยนชื่อ ทีมกูไปแล้วทีม B กูไปแล้ว จัดไว้ยับเลย ทีม B ไม่อยู่นะครับผมไปดูทีม A ทีม A ยังโอเคอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวมาจัดทีม B แล้วกันประเด็นคือมันเปลี่ยนชื่อ
場所を変えなきゃ見えねえ景色。
มันเปลี่ยนชื่อ แล้วกูจะไปอวดใครได้เนี่ยรหัสเนี้ยแม่งเปลี่ยนชื่อหมดแล้ว ใช้จัดตัวก่อนนะครับผม บ้าเอ้ย และดูดิแม่งเปลี่ยนทีมผมด้วยอ่ะโอ้โห หรือเปล่าวะ ไม่หรอกไม่หรอกเอาจริงๆผมตอแหลเว้ยจริงๆผมดูคลิปมันไปแล้วผมดูคลิปไปแล้วเลยแต่ว่า ผมตอแหลไงอ่ะตอแหลเก่งนะตรงๆแต่ว่าผมไม่ได้ดูจนจบไงผมดูแค่มันเปลี่ยนทีมผมเฉยๆ ไม่รู้นะเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อโอ้โหโคตร แล้วเดี๋ยวแล้วผมจะซื้อชื่อเปลี่ยนได้วันไหนเนี่ย ผมจะเปลี่ยนชื่อได้อีกทีวันไหน หรือว่ามันใช้ได้ครั้งเดียวอ่ะเป็นเรื่องนะบรรลัยเลยนะผมไม่เอานะชื่อเนี่ย แล้วดูดิกูซื้อผิดใบอีกแล้วซื้อผิดใบอีกแล้วโอ้โหหัวร้อน กูซื้อผิดใบอีกแล้ว โอเคครับผมก็ ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมก็มันแค่เปลี่ยนชื่อครับผมแล้วก็อันนี้มันก็เล่นไปทั้งหมด3ด่านนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่ามันให้บัตรทองผมนะครับโอเค ยับเลย โอเคครับรหัสผมเฮ้ยทำไมค่าพลังเป็นอย่างนี้วะ เดี๋ยวดูดิ ก็ ขอดูหน่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ไม่น่ามีนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือผมโดนนะครับผมโดนเปลี่ยนชื่อนะครับผม ขึ้นเลย โอ้โห กูจะเปลี่ยนชื่อได้อีกวันไหนเนี่ย กูจะเปลี่ยนชื่อได้อีกวันไหนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน เนี่ย กูแคปรูปแล้วเดี๋ยวกูไปแปลภาษาก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าแปลภาษานะครับผม Let's go
แปลภาษากันเลยนะครับผมตัวหนังสือสีแดงเนี่ยอยากรู้ วันนี้ขายหมดแล้วโอเคครับผมไม่เฉยๆแล้วจำกัดการซื้อวันนี้ก็คือขายหมดแล้วก็คือพรุ่งนี้อาจจะซื้อได้อีก1ใบนะครับผมก็คือต้องรอพรุ่งนี้นะครับผม ไปกลับเข้าไปในเกมเลย สรุปนะครับไอ้เพื่อนรักของผมนะครับมันเปลี่ยนชื่อรหัสเฉยๆนะครับผมแล้วก็มันก็จัดทีมมั่วให้ผมนะครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วครับสำหรับวันนี้ครับผมก็คือโดนแกล้งก็ สำหรับผมมันก็เละอยู่นะ ครับผมโอเคไม่มีอะไรครับผมคลิปสั้นๆไปละ กดติดตามด้วย
Picture this, I'm a bag of dicks, put me to your lips. I am sick, I will punch a baby bear in his shit. Give me lip, I'ma send you to the yard. Get a stick, make a switch. I can end the conversation real quick. I am crack, I ain't lying, kick a lion in his crack. I'm the